สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีกันนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกันนี้ก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพ.ศ.อะไรก็ตามนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมออิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ แล้วก็ อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาใดนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีกันช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ สภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงชะตา ช่วงนี้มันดวงมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาตรวจเช็คดูทีละเรื่องนะคะ ว่าดูว่า เรื่องอะไรดีเรื่องอะไรไม่ดีนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับหน้าที่การงานแล้วในช่วงเดือนนี้ ท่านที่ทำงานจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือทำบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม หน่วยงานใดก็ตาม ที่ในช่วงเดือนนี้ ช่วงครึ่งเดือนแรก การงานยังไม่แจ่มใส การงานยังไม่ดี การงานยังติดขัด นะคะ การงานยังทำให้เรานี้ต้องตึงเครียดมากเลยนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ งานก็เงียบก็นิ่งนะคะ คิดการใด จะสรรแบบไหนมันก็นิ่งๆเงียบๆนะคะ ผู้คนไม่รู้ไปไหนกันหมดอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านที่ทำในบริษัทก็ วุ่นวาย วุ่นวายงานไม่เดินนะคะ เจ้าของธุรกิจก็รู้สึกตึงเครียดมากนะคะ แต่ทีนี้ว่า มีอาชีพหนึ่งซึ่งการงานนั้นดี ที่แม่หมอบอกว่าไม่ดีหมายถึงอาชีพทั่วไปยกเว้นอาชีพเหล่านี้ การงานถึงจะดีมากนั่นก็คือ คนที่ประกอบอาชีพพวกทหารตำรวจ แพทย์หมอพยาบาล หรือ นักสังคมสงเคราะห์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือพวก ที่ช่วยเหลือผู้คนเกี่ยวกับอาชีพช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนั่นแหละ อันนี้การงานจะไปได้ดีจะคล่องตัวจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ จะเติบโตไว สำหรับอาชีพอื่นที่แม่หมอไม่กล่าวมานี้ มันจะมีปัญหามีอุปสรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงครึ่งเดือนแรก นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน สำหรับการเงินแล้วก็มีอุปสรรคมีปัญหาอีก ที่ผ่านมาการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่ามาอยู่ช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินมันรู้สึกว่าติดขัดขัดสนนะ ติดขัดขัดสนเงินมันไม่สะพัดมาเลยนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทำการใดเกี่ยวกับการเงินวางแผนแบบไหนการเงินก็คล่องตัวดีแต่มาช่วงเดือนพฤษภานี้โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ย การเงินนี้มัน ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังเลยมันมีและเป็นช่วงที่ไม่ดีก็คือมันมีเกณฑ์ว่าจะได้จับจ่ายใช้สอยเยอะเลยจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนี่จ่ายนั่นอะไรอย่างนั้นแหละ ไอ้ที่สะพัดเข้ามามันก็มีอยู่หรอกแต่ว่ารายจ่ายมันมีเยอะนะคะ ทีนี้สถานการณ์การเงินลักษณะนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ การเงินก็เริ่มดีแล้วการเงินเริ่มสะพัดเข้ามาดี คิดการใดวางแผนการใดจัดสรรการเงินในรูปแบบใด ก็ได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะเงินก็จะสะพัดเข้ามาจากช่องทางนั้นจากช่องทางนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะดวงการเงินดีมากเลยนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงประมาณวันที่ 20 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักท่านที่เกิดในราศีกันย์นี้ดวงความรักไม่เกี่ยมใสนะคะ ดวงความรักไม่ค่อยเกี่ยมใสไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แต่แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดนั้น ก็มีคนมารักมาชอบอยู่นะคะมาจีบอยู่มาขายขนมจีบให้กับท่านอยู่ ก็ถือว่าได้เป็นสุขใจที่มีความรักเข้ามาอยู่แต่ถ้าว่ามันก็ยัง ไม่สามารถที่จะคาดหวังแห่งความมั่นคงในอนาคตได้ก็เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นแห่งการ สานสัมพันธ์กันเริ่มต้นแนะนำกันเริ่มต้นจีบกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็เป็นความรักที่ดูแล้วมันให้ความสดชื่นดีอยู่ให้ความสุขดีอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้นะคะต้องดูกันไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูความรัก สำหรับคนที่ เป็นครอบครัวหรือว่าชีวิตคู่นั้น ช่วงเดือนนี้ดวงแห่งความรักความผูกสัมพันธ์มันไม่โอเคเลย มันไม่สวีทหวาน มันไม่มีความสุขเลย มันมีแต่ความตึงเครียดต่อกัน เพราะว่าดูแล้วสถานการณ์นี้ ทั้งสามีและภรรยาดูเหมือนว่าจะสังเกตกันว่า ต่างก็มีความลับมีลับลมคมในซึ่งกันและกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภรรยาจะสังเกตดูสามี ดูสามีนี่เปลี่ยนไป ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ จากที่เคยให้ความชัดเจนแห่งความผูกสัมพันธ์ ก็แปรเปลี่ยนไป เป็นไม่ชัดเจนไม่โปร่งใส จะเป็นลักษณะนี้ หรือสามีก็สังเกตภรรยาเหมือนกัน การประพฤติปฏิบัติของภรรยา ก็ไม่เหมือนเดิม จากที่เคยเอาอกเอาใจหรือว่า เทคแคร์ให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม เอาพอมาสู่ช่วงเดือนนี้ เดือนพฤษภานี้ มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าเหมือนปกปิดอะไรไว้ประมาณนี้นะคะ และโดยตามพื้นฐานดวงชะตาแล้ว ก็มีการปกปิดกันจริงๆนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะสามีปกปิดภรรยาหรือภรรยาปกปิดสามี หรือทั้งสามีหรือทั้งภรรยาต่างก็ปกปิดกันนะคะ นี่คือมันจะเป็นอย่างนี้ชีวิตคู่นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งเคราะห์นะคะ สำหรับเคราะห์แล้ว เอาเป็นว่าก่อนหน้านี้อาจจะช่วงเดือนที่ผ่านมาอาจจะไปปลายเดือน อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งวิวาทกัน หรือว่ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยหาหมอนอนโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ พอมาสู่ช่วง เดือนพฤษภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาเป็นว่า เริ่มสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภานี้ สุขภาพร่างกายก็เริ่มสมบูรณ์แข็งแรงดีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษาหายดีเป็นปกติ และเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นก็เริ่มจะเคลียร์กันได้ แล้วเข้ามาสู่เกณฑ์แบบว่าโอเคซึ่งกันแล้วกันเข้าอกเข้าใจกันดีแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้มาดูว่า ดวงของท่านที่เกิดในราศีกันนี้ ที่แม่หมอบอกว่ามันมีทั้งดีไม่ดี ไม่ดีก็คือเรื่องการงานกับเรื่องการเงินนั่นแหละคือ ในช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วก็ไม่ดีอีกอย่างก็คือด้านแห่งความรักชีวิตคู่นะคะ แต่ทีนี้ว่า พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังน่ะ ดวงชะตามันเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะทีนี้ การเงินก็เริ่มดีขึ้น การเงินก็สะพัดมาจากช่องทางนั้นมาจากช่องทางนี้นะคะ ทำให้การเงินนี้คล่องตัวทำให้เรานี้ยิ้มได้เลยนะคะ ประกอบกับ การงานที่ช่วงต้นเดือนเนี่ย ครึ่งเดือนแรกน่ะมันไม่แจ่มใสเอา พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เริ่มดีแล้วทีนี้คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เริ่มมีผู้คนมากมาย หลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการทำให้สุขใจเป็นปลื้มใจ และช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นงานดีเงินดีงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะคะจะเป็นอย่างนี้ และปัญหาในการงานก็ไม่มีเลยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ปัญหาก็จะมีแค่ช่วงแรกๆนั่นแหละนะคะ ทีนี้ว่า ถึงแม้ว่า ท่านจะเป็นสุขใจในช่วงครึ่งเดือนหลังทั้งการสุขใจการงานสุขใจการเงิน แต่ถ้าว่าในใจลึกๆของท่านแล้วมันยังมี ความรู้สึกว่าเป็นกังวลตึงเครียดในบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรักของคนที่เป็นชีวิตคู่ครอบครัว นั่นแหละยังทุกข์ใจลุมๆอยู่ยังหนักอกหนักใจกับคู่รักของตัวเองอยู่ มันเหมือนคล้ายๆว่ามันยังล้างไม่ออกจากจิตใจมัน ถึงแม้ว่าบางครั้งมันเคลียร์กันได้อยู่แต่ว่ามันก็เหมือนล้างไม่ออกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ดีของคนที่เกิดราศี กันย์ก็คือ การอยู่ดีกินดีอิ่มหนำสำราญมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ก็เอาเป็นว่าการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าดูเป็นภาพรวมแต่ว่าความแม่นยำก็แม่นถึง 80% ได้นะคะ ทีนี้ว่าหากแม้นว่า ใครต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเอง ยิ่งจะเกิดความแม่นยำยิ่งนักโดยให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน แม่หมอก็จะ เอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ทั้งสองชุดนี้นะคะแล้วท่านก็จะ มีพลังจิตพิเศษมี sixth sense อันแรงกล้านะคะสามารถที่จะจูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยตรงและจะแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ หรือหากแม้นใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และให้ LINE ID ไว้ตรงนี้นะคะ ให้ท่านนี้โทรมาก่อน แล้วก็ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกัน เมื่อมาเป็นเพื่อนกันดีแล้วก็ โทรมาหาแม่หมอโดย อยากจะดูดวงกับแม่หมอก็ โทรนัดวัน วันเวลาว่าจะโทร จะมาดูดวงกับแม่หมอวันเวลาใดนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาดูกันนะคะ แม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ ท่านก็จะได้เห็นแม่หมอ แม่หมอก็จะได้เห็นท่าน แล้วก็ ท่านก็สามารถที่จะ ดูดวงกับแม่หมอมา เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงที่แท้จริงของท่านอย่างแม่นยำ เพราะว่าเมื่อท่านเข้ามาดูดวงกับแม่หมอ และจะเป็นการมาดูเดินมาดูที่บ้านกับแม่หมอหรือว่าดูทางออนไลน์ ก็จะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนัก เพราะว่า เมื่อท่านมาดูกับแม่หมอแล้วจะเกิดญาณสัมผัสพิเศษ sixth sense แรงกล้าขึ้นเป็นอัตโนมัตินะคะ ในการเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงตามพื้นฐานดวงชะตาของท่าน นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ แม่หมอก็จะขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนะคะ เมื่อรับชมรับฟังดีแล้วก็ขอช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอก็จะ ขอ จบไว้แต่เพียงแค่นี้ คอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆค่ะ บ๊ายบาย